แฝงแฝงเวอร์ผมเวอร์ปะ
น้องๆทานข้าวตอน
นิดหนึ่ง
ทานอาหารตอนเย็นกันนะครับ
กดกดทีนึงกดหน้าจอที
เอาน้องนะ
ทำไมพัดลมมันเยอะเยอะขนาดนี้
เอาเร็วๆเร็วๆ
ขอยานเจ้าฮ้อน
ชัดไหมครับ ชัดไหมครับผม
พระสามวัดก็ฉันไม่หมด
นัตตี้มีช่องชื่ออะไรอ๋อชื่อช่องนัตตี้
จริงๆอะอยากกินอันนี้แหละแต่ว่ามันมี ปลาร้า
นัตตี้ นัตตี้นะครับ
อ่า
เอาที่ไหนอ่ะ
แต่ติดพี่นัทก่อน
เอาเปียงมากินข้าวกันก็ได้เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยอ่าน อ๋อโอโอเค
อืมเขาอร่อยอะ
แต่ไม่เป็นไรหรอก
จะชอบหอยบอก
น้องนัทมากินข้าวแล้วครับพี่วีโว
เดี๋ยวให้แต่หมอไปงมหอยให้น้องนาเดินมืออื่น
หอยไหน
นา
นักกินหอยได้ที่ไหนแล้ว
หอยอะไร
จริงๆผมก็อยากไป
หอย
นี่ไง
กินนะ แต่
ไปงมหอย
ไปจาก FC ไม่ได้เลยเนี่ย
หอย หอยก้นแหลมหรือหอยก้นก้นทู่
นั่ง นั่งคุยกัน
กินหอยแล้วหาแพงมันก็กินได้
ตะมกเดี๋ยวก็กินข้าวครับกำลังจะ
หอยขมกินได้ปะ
ได้
กินข้าวครับ
เฮ้ยอร่อยว่ะ
เออจะไปเอาหอยขมอยู่นา
โอ้ยค่อยยังไม่กินเลยคำคำผู้
ทำไมเมื่อวานไม่ทำแบบนี้
กินแต่วันหลายมันกว่าจะได้นอนมันหิวเร็วนะครับ ให้น้องๆเขากินก่อนเพราะว่าเขาเขาจะต้องรีบลงนะครับ เดี๋ยวมันจะค่ำเขามีธุระกันนะครับ
อืม
ผมอยู่ที่นี่ไม่เป็นไรผมหิวเดี๋ยวผมกินที่หลังนะครับ ผมกินแต่วันไม่เป็นนะครับ ต้องสามทุ่มขึ้นไป
ใช่แล้วครับ เดี๋ยวเป่งรอไปสั่งทานที่โรงแรม ปากหวานอ๋อครับ
เอา ของใครเนี่ยเอาพัดลมเป่าแหงมาแล้วเอาบ่เนี่ยเอา
ขอบคุณครับพี่สาลินี
เจ้า
ฮะ
ของเจ้านั่นแหละ
บ่
เออเขาได้หมดทุกคนแล้ว
กินได้หอยนะครับ
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
แต่ว่าเราไม่ต้องปรุงนะนี่ไง
อืมไม่ได้ลดหุ่นนะครับ
หอยเชอรี่กินได้
พอดียังไม่
ขึ้นไปขึ้นไป
อยากกินกินหอย
ให้ก็ได้มา เออมันขึ้นมาสิ
ฮะ
ขึ้นไปคือขยับขึ้นไปใกล้ๆ
ให้จะตับมาใส่ถุง
ได้ไหมได้กี่ตัว
เนี่ยไม่เป็นไรหรอก
FC ทานข้าวกันหรือยังเอ่ยอย่าลืมทานข้าวกันด้วยนะ
ไม่ไม่ตายหรอก
ไม่เหอะ
ครับเป็นห่วงเด้อ
ปลาร้าไปแล้ว
ไม่พออร่อยเนี่ยที่มันเล่น
เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่หอนด้วยนะครับ
นี่ มีภาพติดพี่หนักเลยเว้ยเออ
ไปเที่ยวโคโยตี้กันเหรอหนุ่มๆพี่ก็มีสีถามไม่ใช่ครับพอดีมีประชุมกันนิดหน่อยครับ
เดี๋ยวให้ตะมอกแปะเอาหอยโขงมาต้มให้
ครับพี่เกสร
ไหน
เนี่ยมันมีน้ำมี
อ๋อบอกไม่เอาน้ำบอก
โอเค
เขามาหักอาย
แซ่บแจวคอยนะ
เรากินให้
นัดพงษ์พร้อมถ้วยคู่กาย
มากินข้าว กลับเลยในนั่น
กินข้าวก่อนครับ
ไปเดินไปหา
กินพี่
เดินไปหาเขาแป๊บ
มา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 
ไปลงมา
นึง อ๋อไอ้นั่นอยู่อยู่ข้างหลังนั่น
เอาเขาไปทอดดูพูนพอเวลา
กินได้
ไม่ทีมงานทั้งสองทีมไม่เปลี่ยนนะครับผม
บังน้องนัดเบิดเลย น้องนัดจะออกหน้า
พี่ประกาย
โอ้
มันจะได้คนเบิ่ง
ดาวบอกพี่เสื้อ
สุดยอดสุดยอด
หลาย
ขาวทานเยอะๆนะครับ อ่า พี่เสื้อขาวทานเยอะๆนะครับผม
เนี่ยให้เขาดูน้องรักอ่ะ
เดี๋ยวเสื้อแดงทานแทนก็ได้
อ๋อ
ทำไมไปไหนไม่ลองไป
ยายมาแปะ
มีไหม
จะมากินมาจำเจียวอันนี้นะ
พี่ขมิบสีทานข้าวยังครับ
ขมิบสีเป็นหัว
เดี๋ยวเดี๋ยวนะอ่าน
ขม
เขาพากันไปไหนไม่ไปเอา
ข้อความไม่ทันเลย
ขมิบ
ข่าว
พี่เป่งตอนนี้สถานบันเทิงปิดอยู่นะครับ
สีเป็น
นี่อย่ายุ่ง
โควิดนะครับอ๋อพอดีเราไป
นัดไม่ไปเอาข่าวเหรอ
ถาม
ตบ
ประชุมกันที่
พี่แนนก่อน
คุณทีไร
โรงแรม
ตี้มันไป
แม่ง
นะครับ
เอาข่าวเหรอ
ด้วยแย่
ถามพี่แนนก่อน
ตี้ตี้
หรือถามพี่แนนไหม
เขาไปกินข้าวครับพี่เขาตะโกน
พ่อแม่ชมพู่ไปไหนนะ
เขาไปกินข้าวในเมืองนะครับ
ถ้าไปกินข้าวหนูก็ไม่ไปถามพี่
เขาตะโกนบอก
อ่ะ
แนนก่อน
ตั้งให้ปล่อยเขาเถอะเขาไปกินข้าวเนาะเราเราก็กินข้าวอยู่
พี่แนนไปไหนอ่ะ ไปกินข้าว
อืมเราก็กิน
ในเมือง
แม่ทำไมโทรศัพท์เจ้ามืดจัง
อ๋อโอเคกินข้าวใช่ไหม
โบยไม่ปรับสีเลยทีแรก
ว่าไปไอ้เลี้ยงวงเลี้ยงวัวอะไรไปหาข่าวมั้งเออเออถ้ามีอะไรถ่ายคลิปเผื่อเลยนะ
มืดแล้วโอ้
มืดจัง
ทำไมมืดลงมืดลงเลยจะถอนโทรศัพท์มัน
โทรศัพท์เจ้าทำไมมืดจัง
ไม่ใช่
แบตหมดเหรอ
ไม่
คือเสียบอยู่
เบส
เปิดไฟเร็ว เปิดไฟเร็ว มืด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 
มันไม่เกี่ยว
ข้าว
มันเป็นน้ำโทรศัพท์เลยนี่นะคือมืดลงมืดลงเลย
คุณเอาไปเอาแบตมาเสียบเมื่อกี้เขาเสียบแบต
ต้องย้อนดิต้องไปอยู่ฝั่งโน้นเนี่ยแสงมันเยอะกว่า
ไปเดินไปเอาก่อนไปในกระถือนี่อยู่นี่
เป็นยังไงพี่ฝน
มันมืด
เบสมันวูบอะ
โทรศัพท์เจ้าอ่ะมืดเลย
เบสมันซิเมิร์ดนั่นน่ะ
ของพี่น็อตมืดปานนี้หนูมืดตึ๊บเลยมันย้อนแสง
ถ่ายมาจบ
ไม่ย้อนแสงแล้วเมื่อกี้มันชัดอยู่ไปเอามาเสียบโลด
ข่าวเนี้ย
เดี๋ยวเอาผมผมบอกเลยอะ
ไม่สลับเลยอ่ะ
จะเป็นแปดนาทีเลย
อืม
ผมมีของเก่าอยู่
ข่าวนี้ข่าว
โทรศัพท์ไม่ค่อย
ไหนครบแปดนาที
ถ่ายไม่ทันไม่เห็นว่าข่าว
อยากชาร์จแบต
ไม่ผมคือของผมของเก่าสิบนาทีว่ะ
เป็นแบบนี้ล่ะ
ถ่ายติดกัน
มืดเกินมืดเกิน เดี๋ยวสัก
มืดมืด
ไปเลี้ยง
ครู่นะครับกำลัง
เหรียญสองผมเลยใช้แบบพอ
งั้นพี่กด stop ไปนะ
อ๋อนี่วางใช้แบบผมเลย
โอเค ได้
ตะมงไม่มีขาบอกตะมง
เสียบ ฮะ
ขาตั้ง
นะ
ไม่มีได้ไงยืนอยู่นี่
ไม่ใช่ ขาตั้งเจ้าน่ะเจ้า
มีมีมีเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ระวังโดนปุ่ม
แถมมากินข้าวแถม
มันเข้าอยู่บ่ตัวหนังสือมันวิ่งอยู่บ่ตัวหนังสือมันก็พริบอยู่บ่
กินข้าว มาจะป้อนเร็ว
เบสมันอ่อนเลยนะ
วางเนี่ยครับผม
เอาพอระบอก
เออเนี่ยเมื่อกี้จะชัดเนอะมันมืด
พอแล้วแม่ แล้วมีทำทำข้าวสี่สิบนาทีอะ
พี่ฝนจะไปไหน
ลองดู
พี่ฝนยังอยู่ในใจผมเสมอแหละ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ต้องแดก
พี่ฝนห้ามไปไหนทั้งนั้น
มากินข้าวด้วยค่ะเด้อ
สู่ขึ้นไม่เอาหัวตัวนี้เกาะฝั่งนี้มันจะได้ไม่บังนี่เออนี่เอาเกาะทางนี้เอาเกาะฝั่งนี้ เออเกาะเลย
ประชุมเหรอ
ทำไมมันมืดจัง
ใครอะไรเหรอ
พี่เอครับ
ถูก
พี่เอกินกินจุที่สุดครับ
ถูกไปถูกมาก็มืด ต้องปรับ
ต้องเปิดไฟ
มันต้องปรับไปทีแรกอ่ะบางทีเขาไม่ได้ปรับสีด้วย
กินเยอะ
มาโอเค
ๆย้อนแสงมา
ได้แล้ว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 
อ่ะเริ่มมาแล้วเบสออนบอกไม่เชื่อ
ชัดไหมครับชัดไหมครับเอ่ยชัดแล้วเนอะ
บ๊ายบาย
โอเค
Happy birthday
โอ้ very good
ไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่เกิดเดือนนี้ไหมอ่ะ
โอ้ย
เนี่ยเจ็บ
อืม
จะกินกับก้นหอย
โอเคชัดแล้วนะครับ
นั่นมาอะไรไหมล่ะ
ผมชอบเอามาจิ้มจิ้มมากกว่า
บอกเอาเดี๋ยวค่อยไปหาให้
หาอะไรอะ
โอเคชัดแล้ว
มองหอย
โอเคครับ
หอยอะไร
มาโคม
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้แวบๆพี่ฝนจะออก
หอยขมมันก็จุ๊บจุ๊บใช่มันใช่ไหม
เราก็ต้มแล้วเราก็จิ้มออก
ไปไหนจากใจผมครับ
โอ้ยมันอันเล็ก
อร่อย
ไม่เอา
เหมือนที่เหมือนที่เขากินกันไง
นะเรากินอันอันใหญ่จะอร่อยกว่า
อ้าว มือไม่ว่างเลยครับเด้อ
คิดถึงนัดพงษ์มีมี่ นัดพงษ์มาบึก มันอาจจะเป็นที่แสง
พวกนี้ตัวเอง
เดี๋ยวค่อยโทรมาเด้อครับเด้อกำลังไหลอยู่
เห็นไหมหรือไม่มีเลย
มีไลฟ์สดเหรอไม่มีทางที่หมดแล้ว
คิดถึงน็อตบ้าง
ฝั่งนู้นมันก็ไม่มีอะไรนะมันก็ไม่มีอะไรกั้นนะขนาดวันนี้ตอนเช้ายังอยู่เบรกมา
อืมไม่มีหรอก
เอาเอา
โอ้โห
เรียก FC กินข้าวหน่อย
น้องก็
มาเด้อครับกินข้าว
น้องเป้กับน้องนัทไม่
อืม
เนี่ย
ตอนนี้ก็
คนกินอร่อยอะเป็นอย่างนี้
ภารกิจที่จะไปอยู่นะครับ
เออ
แล้วพี่น็อตเนาะ
เอไปไหนไม่กินข้าวเออิ่มแล้วครับ
ข้าวอร่อย
สองคนนี้กินข้าวอร่อย
อยู่หลังพี่ตองเอง
อ้าวไหนอะ
ซ้อนกันอยู่มาแล้ว
ไปแล้วอีก
อ้าวพี่ไปไหนแล้ว
เอกินข้าวแล้วนะครับ พี่ขมิบสี พี่ฝนก็อยู่ในใจผมเสมอเหมือนกันครับ
ไล่ในแมงวันน่ะ
เดี๋ยวขอดูหน้าคนเสียงออกว่า
ไล่ไล่แมงวันนั่นน่ะ
เอา
วีแมงวันเนี่ยวีแมงวันเนี่ย
ยอดมันนี่เอากินยอดมันฉันยังกินโกกมันจะกินยอด
เสียงหวานอย่างเดียวนะครับหน้าไม่ค่อยหวาน
ดึงออกเลยลืมนี่แหละ
หักเลย เบิง
เฮามาหักอาย
หักออกเลยหักออกก็จะตัวบนเลย
อันนี้ไม่ใช่ที่เผาเมื่อกี้ใช่ไหม
มาคนละอันดึงก่อนดึงดึงหัวมันออก
คนละอันเผาเอาไว้ทำเผาไว้ทำซุปพวกนี้
เออดึงเลย เออ
ต้องล้างแล้วก็ขูด
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
ขูดทำ
ยอด
ผมที่เป็นกำลังใจให้เรานะครับ
เอออันนี้อันต้ม
ขูดให้เป็นเสี้ยนก่อน
อืมไม่วันไม่วันไม่วัน
นี่ใช่ไหม
เออ
พี่ฝนไม่ต้องหลีกทางให้ใครทั้งนั้นนะครับผม
คอตรงไหนตรงไหน
เนี่ย
อยู่ในใจพี่ฝนเสมอ
ตรงมันร้อยเอ็ด นี่ห้ามแบบนี้ค่ะ
ใส่ไม่ทันเลยดิ
อ่ะหากินเลยอันนี้อร่อย
เออแม่เมื่อวานก็สีเหลืองมาติด
โอ้โห
อันนี้มันไม่ติด
ผมน่าจะพูดแหละครับ ผมจีบผู้สาวไม่เป็น
โอเคกัดกินเลยพี่น็อต
มันเละอย่างเงี้ย
อร่อย ใบมันไงมันแตกออก
กับข้าวอร่อยนะครับ มาชิมกันได้
โอเคแล้วโอเคได้อยู่นะ
แซ่บ อร่อย FC อย่าลืมทานข้าวกันนะครับผม
แซ่บ
อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ
ก็เรียกว่าตับ
ตำมั่ว
เออิ่มยากครับเอกินเยอะพรุ่งนี้เอต้องทำงานหนักนะครับ
ร้อนเหรอ เรื่องกินไว้ใจผม
เอ
พี่ไก่ฟินแลนด์ F เสื้อขาวนะครับ
เห็นบอกว่า
เสื้อขาวชื่อพี่ต๊อบครับพี่ไก่
เอสูญเสียเหงื่อเยอะก็เลยกินเยอะนะครับ
รักน้องนัตตี้มากให้น้องเต้นให้ดูด้วยได้ครับ เดี๋ยวรอยน้องอิ่มแล้วน้องจะเต้นให้ดูนะครับ
อิ่มแล้วอิ่มแล้วเต้นไม่ได้
พี่ประนอมขอมาขอน้องนัต
อ่าสุดยอดมากเลยนะ
รถแบบนี้มัน
ตี้เต้นสักหนึ่งบทเพลง
ราคาเท่าไหร่
ต้องให้เป็นอาโปงให้ดูให้เต้นหลายคลิปอ่ะ
ห้าพัน
วันนี้เราก็มีเอ่อไข่
ลดหน่อยไหม
อืม
ทำไมมันถูกจัง
เจียวหมูยอทอด
เป็นไม่พัดบอก
หน่อไม้นะครับ แล้วก็ส้มตำแล้วก็ผัดกะเพราครับ
มือสอง
มาแล้ว
นี่แหละ
นคร
นี่
สกลอืม
ลืมไม่ได้เลยนี่นี่
โอเคครับท่านนะครับพี่คุณศรี
เออเออ
น้ำพริกมีอะไร น้ำพริกหมูกระจก
น้ำพริกหมูกระจกบาย
อืม
นัดปง
เออ
ปลาหมึกเจ้ายังไม่โฆษณาเลย
มากินข้าวครับหญิงการครับ
นี่นะครับ ดูน้องๆทานข้าวกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ทำไมกูตัก
ครับนัดปงกินเยอะๆสวัสดีครับพี่ชู
ติดตาม ต้องลุงม๊อกป้าถอนให้ด้วยนะครับ กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับคลิปนี้ขอจบลงแค่นี้นะครับ
ถามพี่เอให้หน่อยวันนี้โดนนัดปงแกล้งหรือยัง
สวัสดีครับ